ยินดีต้อนรับกลับสู่ KG Car Review วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับหนึ่งในรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่น่าตื่นเต้นที่สุดในปีนี้ byd sealion 7 รุ่นปี 2025 จากประเทศจีน รถ SUV ไฟฟ้าคันนี้กำลังสร้างกระแสไม่เพียงแค่ในตลาดบ้านนอเกิดเท่านั้นแต่ยังได้รับความสนใจไปทั่วโลกด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัย สมรรถนะที่น่าประทับใจ และเทคโนโลยีภายในที่จัดเต็มนี่อาจเป็นหนึ่งในรถ crossover ไฟฟ้าที่มีการแข่งขันสูงที่สุดของปีนี้ มาดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อน byd sealion 7 รุ่นปี 2025 มา พร้อมกับรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัย และโฉบเฉี่ยวสะดุดตาทุกมุมมองด้วยแนวทางการออกแบบ ที่ได้แรงบันดาลใจจากแนวคิด Ocean X ของ BYD ทำให้มันโดดเด่น จากรถคันอื่นในกลุ่มด้านหน้าของรถมาพร้อมกระจังหน้าแบบปิดตามสไตล์รถ EV สมัยใหม่ พร้อมไฟหน้าเลดแบบ integrate ที่ดูทั้งดุดันและหรูหรา เส้นสายของไฟส่องสว่างก็มีความล้ำดูล้ำยุคและทันสมัยสุดๆ มองจากด้านข้างจะเห็นได้ว่าเส้นสายของตัวรถนั้นเน้นความโฉบเฉี่ยว และแอโรไดนามิก ซึ่งไม่เพียงแค่ดูดีเท่านั้นแต่ยังช่วยให้ประหยัดพลังงาน และเพิ่มระยะทางการขับขี่ด้วยมือจับประตูแบบเรียบแนบไปกับตัวรถเพิ่มความพรีเมียมส่วนด้านท้าย ก็ดูสปอร์ตด้วยแถบไฟท้ายเลดแบบเต็มแนวและกันชนหลังที่ดีไซน์ มาอย่างลงตัวเห็นได้ชัดว่า BYD ตั้งใจให้ sealion 7 แข่งกับคู่แข่งระดับพรีเมียมอย่าง Tesla Model Y และ Hyundai Ioniq 5 และพูดตรงๆ เลยมันก็สู้ได้แบบไม่อายใคร มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้าง sealion 7 สร้างบนแพลตฟอร์มไฟฟ้าล่าสุดของ BYD คือ e-Platform 3.0 Evo ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าในโลกของ EV ตัวรถมีหลายตัวเลือกด้านระบบขับเคลื่อนโดยเริ่มจากรุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังไปจนถึงรุ่นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน4ล้อ ซึ่งรุ่น AWD ให้พละกำลังสูงสุดถึง 390 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 523 แรงม้าสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 3.8 วินาทีเรียกได้ว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ไฟฟ้าในกลุ่มนี้ ในด้านการควบคุม sealion 7 มาพร้อมกับจุดศูนย์ถ่วงต่ำ จากการออกแบบแบตเตอรี่แบบสเก็ตบอร์ด ซึ่งช่วยให้รถเกาะถนนดีเยี่ยม ทั้งยังมีการกระจายแรงบิดอัจฉริยะในรุ่น AWD ที่ช่วยให้รถมีความมั่นคง ทั้งในเมือง และในทางโค้งนอกจากนี้ BYD ยังใส่ระบบควบคุม ช่วงล่างอัจฉริยะที่สามารถปรับตามโหมดการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์เพื่อเน้นความสบายหรือสมรรถนะตามต้องการ ในเรื่องของแบตเตอรี่ sealion 7 มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุสูงสุดถึง 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางสูงสุดกว่า 600 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน CTC ซึ่งในโลกจริงก็น่าจะวิ่งได้ประมาณ 500550 กิโลเมตร ส่วนการชาร์จเร็วก็ทำได้ดีรองรับกำลังไฟสูงสุดถึง 240 กิโลวัตต์แบบ DC ทำให้สามารถชาร์จจาก 30% ถึง 80% ได้ในเวลาประมาณ 15 นาที หากใช้หัวชาร์จแบบความเร็วสูง ภายในห้องโดยสารของ byd sealion 7 ก็ยังคงสร้างความประทับใจได้อย่างต่อเนื่องห้องโดยสารกว้างขวางโปร่งโล่งและอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย คุณจะสังเกตเห็นทันทีเมื่อเข้ามาคือหน้าจอสัมผัสตรงกลางขนาดใหญ่แบบหมุนได้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BYD โดยสามารถหมุนได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้งหน้าจอนี้ใช้งานง่ายสว่างชัด และรันระบบ D-Link เวอร์ชันล่าสุดของ BYD ด้านล่างหน้าจอจะเป็นคอนโซลกลางดีไซน์เรียบหรูมา พร้อมแท่นชาร์จไร้สาย และช่องเก็บของมากมาย วัสดุที่ใช้ภายในห้องโดยสาร ได้รับการพัฒนาไปอีกขั้นไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวแบบนุ่มสัมผัสหนังเย็บอย่างประณีต และวัสดุตกแต่งอลูมิเนียมขัดเงาทุกอย่างให้ความรู้สึกหรูหราระดับพรีเมียมเบาะนั่งให้การรองรับที่ดีเยี่ยม นั่งสบายพร้อมฟังก์ชันอุ่นเบาะระบายอากาศและแม้กระทั่งระบบนวดในรุ่นท็อป นอกจากนี้ยังมีไฟตกแต่งภายในที่สามารถปรับเปลี่ยนสี ได้และซันรูฟแบบพาโนรามาที่ทอดยาวเกือบเต็มหลังคาเพิ่มความโปร่งสบายให้ห้องโดยสารอย่างมาก ในด้านเทคโนโลยีและการเชื่อมต่อ sealion 7 ก็จัดเต็มไม่แพ้กันรองรับการเชื่อมต่อ 5G อัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA มีหน้าจอแสดงผลแบบ Head Up Display และมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบระบบสั่งงานด้วยเสียงก็ทำงานได้อย่างลื่นไหล พร้อมด้วยระบบเสียงรอบทิศทางระดับ high-end ที่พัฒนาโดยร่วมมือกับ Dynaudio ให้เสียงคมชัด และเต็มอรรถรสทั่วทั้งห้องโดยสารผู้โดยสารด้านหลังก็ไม่ได้ถูกละเลย เพราะมีช่องแอร์ช่องชาร์จ USB-C และพื้นที่วางขากว้างขวางเหมาะสำหรับการเดินทางแบบครอบครัว ด้านความปลอดภัย BYD ก็จะเต็มเช่นกัน sealion 7 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะขั้นสูงครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน 360 องศารวม ถึงยังมีระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติบนทางหลวงด้วย ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดของระบบช่วยขับขี่จาก BYD สุดท้ายคือเรื่องของราคาแม้ว่าราคาสำหรับตลาดต่างประเทศ ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแต่ในประเทศจีน ราคาจำหน่ายเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 220,000 หยวน หรือราวๆ 1,50,000 บาท รุ่นสูงกว่านี้ที่มาพร้อมมอเตอร์คู่และแบตเตอรี่ระยะไกลน่าจะอยู่ในช่วง 1.5 ถึง 1.8 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับออปชั่นและภาษีในแต่ละประเทศถ้า BYD เปิดตัว sealion 7 ในตลาดโลกด้วยราคานี้จริงๆ มันอาจกลายเป็นคู่แข่ง ที่น่ากลัวของรถ EV พรีเมียมหลายค่าย โดยไม่ต้องลดคุณภาพหรือฟีเจอร์ใด ๆ เลย สรุปเลยนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ไฟฟ้าที่ทั้งสวยงามทรงพลัง และอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีในปี 2025 byd sealion 7 คือรถที่คุณควรพิจารณาอย่างยิ่งเห็นได้ชัดว่า BYD ไม่ได้แค่ไล่ตามคู่แข่งเท่านั้นแต่กำลังตั้งมาตรฐานใหม่ ทั้งในด้านมูลค่าและนวัตกรรม ขอบคุณที่รับชม KG Car Review อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนออีกเร็วๆ นี้